ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับ รอฮิมะฮุลลอฮ์ จึงได้กล่าวไว้นะครับว่าอันนะอะฮับบัลอามาลีอิลัลลอฮ์ชัยอานี พี่น้องฟังให้ดีนะ สิ่งที่เป็นการงานที่จะทำให้ตัวของเราเป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง มาดาวะมาอะลัยฮิซอฮิบุฮูวะอินกานะกอลีลา คือสิ่งที่ถูกกระทำอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นการอ่านอัลกุรอาน ไม่จำเป็นนะครับว่าที่เราจะต้องอ่านกุรอานให้จบ สองยุทธสามยุทธในแต่ละวันเนี่ยถ้าทำได้ดีไหมดี โดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนดีมาก แต่ให้เราตั้งเป้าหมายกับพวกเราเอาไว้นะ ในแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะอ่านกุรอานอย่างน้อย ห้าถึงสิบ อายะห์ ให้ทุกวันเลย ให้ทุกวันของชีวิตของเราเนี่ยมีอัลกุรอาน ยกเว้นในสภาวะที่มีอุปสรรคที่ไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้ วันละห้าอายะห์ นะครับหรือบางคนเนี่ยดีกว่านั้นอีก วันจันทร์ถึงวันพุธวันละห้าอายะห์ วันพฤหัส ถึงวันเสาร์ ทำความเข้าใจในอายะห์ต่างๆเหล่านั้นที่เขาได้อ่าน วันอาทิตย์ นำสิ่งที่ได้มาในอายะห์ต่างๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติ เพราะคนที่อ่านอัลกุรอาน โดยที่ไม่เข้าใจความหมายของกุรอานที่เราอ่านเนี่ย เขาเป็นคนที่ขาดทุน คนที่อ่านอัลกุรอาน เข้าใจความหมายในสิ่งที่เขาอ่านแต่เขาไม่นำมาสู่การปฏิบัติ เขาเป็นคนที่ขาดทุน เพราะนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะขาดทุนอ่านอัลกุรอาน ทำความเข้าใจกับความหมายของอัลกุรอาน ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสื่ออะไรกับพวกเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสั่งอะไรกับพวกเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะห้ามอะไรกับพวกเราและนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติ เพราะนั้นบางครั้งเราไม่ต้องอ่านวันละเยอะๆวันละยุดสองยุดพี่น้องวันละแค่ห้าอายะห์ แต่ให้มันมีความสมบูรณ์ ในรูปแบบต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ บริจาคก็เหมือนกันพี่น้อง ไม่จำเป็นนะที่พี่น้องจะต้องบริจาคครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินของพี่น้องเหมือนกับท่านอุมัร ไม่จำเป็นที่พี่น้องจะต้องบริจาคด้วยกับทรัพย์สินทั้งหมดของพี่น้องเหมือนกับท่านอบูบักร พี่น้องอาจจะตั้งเจตนาที่จะบริจาควันละห้าสิบบาทวันละหนึ่งร้อยบาท แต่ทำให้มันสม่ำเสมอ ผมจัดรายการโทรทัศน์เนี่ยนะครับ พี่น้องบางคนโทรมา จารย์บริจาคห้าสิบบาท ผมบอกอัลฮัมดุลิลละห์ เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ให้ริสกีมากกว่านี้จะบริจาคมากกว่านี้ อาจารย์บริจาควันละหนึ่งร้อยบาท Alhamdulillah นั่นคือคุณงามความดีซึ่ง พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนความดีของผู้ที่บริจาค มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความอีหม่านความศรัทธาของพวกเราบางครั้งเงินห้าสิบบาทเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราบริจาคที่เราช่วยเหลือพี่น้องของเราเนี่ยในวันกิยามะห์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะเพิ่มพูนมันจนกระทั่งมีค่ามากกว่าคนที่บริจาค หนึ่งแสน บาทหนึ่งล้านบาทเสียอีก เพราะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีถึงความต้องการ ในทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้น พี่น้องว่าจริงไหม บางคนเนี่ยนะครับเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย ใช้ไม่ถึงห้านาทีหมด แต่บางคนเงิน หนึ่งพัน บาทใช้ถึงสองเดือน แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยมีความปรารถนาในสิ่งที่เป็นทรัพย์สินเงินทองที่แตกต่างกัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ในสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเรา เพราะนั้นการบริจาคของเราเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นเงินที่เล็กน้อยแต่มันวางอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจวางอยู่บนพื้นฐานของความ ต้องการนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานจะเพิ่มพูนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นประการแรกนะครับในเรื่องของการทำคุณงามความดีคือทำอย่างสม่ำเสมอวะอิงกานะกอลีลา แม้ว่าการงานต่างๆเหล่านั้นจะเป็นการงานที่เล็กน้อยก็ตาม ทำให้มันสม่ำเสมอ หลังละหมาดเนี่ยนะครับถ้าไม่มีธุระปะปังที่ไหนไม่ต้องรีบนั่งซิกรุลลอฮ์ ทุกๆวันเนี่ยนะครับเวลาที่มีข่าวทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องฟังข่าว ฟังข่าวของมุสลิมของเรา เวลาที่ฟังข่าวมีพี่น้องต้องการความช่วยเหลือที่ไหน บริจาค โดยเฉพาะบริจาคในทุกวันนี้เนี่ยง่าย เขาจะมีเบอร์บัญชีแล้วก็บริจาคโอนเข้าไปเลย นี่แหละ บริจาคด้วยกับมือข้างขวาโดยที่มือข้างซ้ายไม่รู้ไม่มีใครรู้นอกจากเรากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบุคคลที่ทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นบุคคลผู้ที่ได้รับร่มเงาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆ ประการต่อมาประการที่สอง นะครับ อันนะอะฮับบัลอามาลิอิลัลลอฮ์ มากานะอะลาวะจฮิสซะดาตวัลอิคติซอรวัตไตซีร การงานที่เป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องเป็นการงานที่ไม่ฝืน ไม่ทำให้เกิดความยากลำบากแก่ชีวิตของพวกเรา และเราจะต้องขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆที่ทุกวันนี้เนี่ย การปฏิบัติอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่าย เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ ท่านอิหม่ามอัชชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์จึงได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า กุลลุอิบาดาตินฟินอิสลาม ทุกการปฏิบัติอิบาดะห์ในอิสลามเนี่ยนะครับ มุอัลละละตุนบิมะซอลิฮินอิบาด เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางได้กำหนดเอาไว้เพื่อให้เกิดความง่ายดายเพื่อให้เกิดผลประโยชน์แก่ผู้ที่ปฏิบัติ อัลลอฮุอักบัร ทุกอิบาดะห์ ทุกการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เกิดผลประโยชน์แก่ผู้ที่ปฏิบัติ เพราะนั้นมนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ เอาเราลองดูสิสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเนี่ยอันไหนบ้างที่เราทำไม่ได้ ละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งกี่เวลา ได้ไหมพี่น้อง ลำบากไหม ไม่ลำบาก ถือศีลอด ปีหนึ่งขอแค่เดือนเดียวเดือนรอมฎอนและพี่น้องลองคิดดูเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องคิดไหมว่าเวลาที่ถือศีลอดเนี่ย ปกตินะครับถ้าไม่ถือศีลอดพอเที่ยงนี่หิวแล้ว แต่เวลาช่วงที่เราถือศีลอดรู้สึกเป็นไงหิวไหม บางทีไม่หิวเลยอะ บางคนยังบอกว่าอัลลอฮ์ถือต่ออีกวันยังได้เลย นี่ไงและผลประโยชน์อะไรกลับมาที่เรา สุขภาพดี น้ำหนักลด หรือบางคนน้ำหนักเพิ่มก็ไม่รู้ น้ำหนักลดสุขภาพดีซูมูตะซีฮูนะครับ คำกล่าวหนึ่งเขากล่าวไว้นะครับว่าพวกท่านจงถือศีลอดเพราะการถือศีลอดมันมันจะทำให้สุขภาพดี ผมได้จัดรายการเนี่ยนะครับพี่น้องสามารถตามไปดูได้ ในช่วงรอมฎอนกับคุณหมอท่านหนึ่ง ในในช่องของอันฮัมเนี่ยนะครับ อิสลามเอ่อการถือศีลอดกับการแพทย์ อัลลอฮ์ พอเข้าไปฟังคนที่เป็นหมอเขาพูดถึงผลประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการถือศีลอดในทางการแพทย์เนี่ย อัลลอฮฺอักบัรเราต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ การจ่ายซะกาตสำหรับบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยพี่น้องลองคิดดู ซะกาตเนี่ย จ่ายเท่าไหร่นะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าพี่น้องมีเงินหนึ่งล้านบาทจ่ายเท่าไหร่ซะกาต สองหมื่นห้าพัน นิดเดียวเอง และบอกนะครับว่ายิ่งคนจ่ายซะกาตมากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเพิ่มพูนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับพี่น้องอย่างมากมาย ยิ่งจ่ายมากยิ่งร่ำรวยพี่น้อง ยิ่งบริจาคมากไม่มีจนเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเอาไว้แล้ว คนบริจาคมากคนจ่ายซะกาตมากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขายิ่งร่ำรวย เพราะฉะนั้นประการที่สองการงานที่จะเป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะต้องเป็นการงานที่มันไม่ฝืนไม่สร้างความลำบากให้กับตัวของเรา ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปในมัสยิด และท่านนบีเห็นเชือก ถูกผูกไว้ในมัสยิด ท่านนบีก็ถามว่านี่เชือกใครมาผูกเอาไว้ ซอฮาบะห์บอกนะครับว่าท่านหญิงซอฟียะห์ ผูกเชือกนี้เอาไว้ผูกไว้ทำไม เพื่อที่ว่านางจะได้ละหมาดในยามค่ำคืนเวลาที่ละหมาดนานๆเนี่ยซอฮาบะห์เขาละหมาดนานไม่เหมือนพวกเรานะ พวกเราเนี่ยบางมัสยิดเนี่ยอัลลอฮฺอักบัร ละหมาดตะรอเวห์เนี่ยเหมือนกับรถด่วนเลย ซอฮาบะห์เขาละหมาดนานเขาผูกเชือก ท่านหญิงซอฟียะห์เนี่ยผูกเอาไว้เวลาที่ละหมาดยืนนานๆเนี่ยจะได้จับเชือกจะได้ไม่ล้ม ดีไหมพี่น้องว่าดีไหมดีแต่ท่านนบีบอกว่าไม่ดี ท่านนบีบอกว่าปลดเชือกออก อย่าได้ทำแบบนั้น จงละหมาดเท่าที่มีความสามารถ เพราะเป็นละหมาดสุนัต เมื่อเหน็ดเหนื่อยก็ให้นั่งพัก กอริบูวะซัดดิดูนะครับท่านนบีบอกว่ากอริบูจงกระทำในสิ่งที่เป็นการงานให้ใกล้ชิด กับแบบฉบับสุนนะของฉันให้มากที่สุดวะซัดดิดูและทำในสิ่งที่เป็นการงานโดยที่ไม่เกิดความยากลำบากแก่ตัวของพวกท่าน อัลลอฮฺอักบัร นี่คืออิสลาม นี่คือศาสนาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานแก่อุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันเป็นสิ่งที่สวยงามมันเป็นสิ่งที่ง่ายดายมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวของเรานั้นใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา